เป็นหวยโควต้ามาเก่าอยู่แล้ว และทางรัฐบาลอะทางกองสลากอะเขาให้ไปยื่นขอ ก็เลยได้เรียกแรนดอมเหรอแล้วก็จับฉลากได้ตรงเนี้ย เป็นที่เดียวอำเภอฝาง เป็นจุดจำหน่ายจุดเดียวที่อำเภอฝางนะคะ ราคา 80 บาท แต่ต้องซื้อผ่านแอปกระเป๋าตังค์เท่านั้น จะซื้อแอปหนึ่งก็ซื้อได้จำนวน 20 ใบต่อ 1 งวดค่ะ ต่อแอปหนึ่งอะค่ะ อยากได้สลากราคา 80 บาท ที่อำเภอฝาง ก็มาอุดหนุนที่ร้านขายยาเวียงฝางโอสถได้นะคะ มีแอปกระเป๋าตัง มาซื้อได้ค่ะ ทุกใบค่ะ ราคา 80 บาท ชุด 2 ใบก็ได้ราคาชุดละ 160 บาทเองค่ะ